สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พล ศิริพล ศิรินินาทกุลนะครับ รับบทเป็นดามครับ
แปลรัฐวิทย์ กิจวรลักษณ์นะครับผม รับบทเป็นยีนครับผม
กุ๊กไก่ ภาวดี คุ้มโชคไพศาลนะคะ ก็รับบทเป็นมิมิค่ะในซีรีส์เรื่อง Junkmail ค่ะ จดหมายที่ไม่ถูกเปิด
Record ครับ
ใจเย็นๆไม่ต้องเกรงคำถามไหนไม่อยากตอบก็ไม่ต้องตอบ หลังจากที่เราออกจากสถานพินิจอะเป็นยังไงอะรู้สึกเข็ดบ้างไหม
เป็นนักศึกษาเพิ่งจบใหม่เลยครับผมไฟแรงมากครับ ก็จะเป็นนักจิตวิทยานะครับที่เข้ามาร่วมในทีมนี้ครับผมในทีมก็จะมีเฮียดามแล้วก็เจมินินะครับผม
ดามเป็นทั้งโปรดิวเซอร์แล้วก็เป็นผู้กำกับใช่ไหมครับ เป็นอารมณ์เหมือน content creator อะไรเงี้ยอ่ามินิก็จะมาช่วยประสานงานมาช่วย support นะครับ
เราเป็นผู้ที่จะไปช่วยเหลือแล้วก็คอยหาเคสเด็กๆนะคะ ที่มีปัญหาหรือว่าส่งจดหมายมาอย่างเงี้ยเพื่อจะนำเสนอกับทีมอีกสองคนก็คือยีนกับดามนะคะ แล้วก็ออกไปลุยทำภารกิจกันค่ะ
ก็จะเป็นคอนเทนต์ออนไลน์เพื่อเกี่ยวกับแนวช่วยเหลือสังคมเนี่ยแหละครับผมก็ต้องรอดูครับว่าสามคนนี้จะไปเจอปัญหาอะไรบ้างที่เกิดขึ้นในสังคมและจะแก้ไขยังไงครับ ไม่คิดว่าการสะกดจิตจะได้ เอ้ยเป็นเรื่องที่น่าติดตาม
เขาเป็นคนที่เขาเรียกอะไรให้พลังงานบวกสดใสแล้วก็ในเรื่องเนี่ยมีอาชีพเป็นนักสังคมสงเคราะห์ค่ะ
เราเป็นนักจิตวิทยาเราก็ต้องเป็นแบบเป็นคนฮีลใจเพราะตัวจริงก็เป็นคนที่ชอบฮีลใจคนอื่นอยู่แล้วครับชอบฮีลใจคนอื่นอยู่แล้วครับ
จริงๆนิสัยของตัวละครตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนเป็นคนตรงๆเหมือนกัน แล้วก็มีความพุ่งๆหน่อยอารมณ์เหมือนแบบจะมุทะลุก็ไม่ใช่แต่ว่าเหมือนมีความฝัน แล้วก็พยายามที่จะทำตามความฝัน เราจะทำรายการแบบไม่ต้องใหญ่ ไม่ต้องมีห้องส่งทำภายใต้คอนเซปต์ Life Real Responsibility
อ๋อ เพื่อนไงเขาก็ไปอยู่กับครอบครัวเขาอะเจ๊งานรับปริญญาแค่ต้องอยู่กับครอบครัว
เลยกินเลยกุ้งเนี่ยชอบใช่เหรอกินไหม
ต้องยอมรับว่าทำการบ้านเยอะพอสมควรครับผมเพราะว่ามันมีหลายๆคำศัพท์ที่เราต้องเรียนรู้และเราก็หลายๆข้อมูลที่เราต้องอ่านแล้วเข้าใจจริงๆถึงจะพูดออกไปได้ครับผมออกกองแต่ละทีเหมือนออกสอบเลยครับ
สนุกที่สุดผมว่าความความเข้มข้นของปัญหานี่แหละ คือมันเป็นปัญหาอย่างเช่นเราพูดถึงกลุ่มเด็กติดยา แล้วก็พูดถึงกลุ่มเอ่อเด็กที่เรียกว่าไร้สัญชาติ ซึ่งกรณีพวกนี้เราเห็นข่าวมาตั้งแต่เด็กแล้วแหละ แล้วเราก็ได้รู้ถึงว่าปัญหา ทำไมมันถึงยังมีปัญหาอยู่ สิ่งที่จะช่วยให้เขามีความหวังมีกำลังใจในการใช้ชีวิตก็คือพวกเราด้วยกันเนี่ย ยกตัวอย่างอย่างเช่นคนพิการเนี่ยแค่เรา treat เขา เหมือนเขาไม่ได้เป็นคนพิการหรือว่าถ้าภาษาสมัยนี้ก็คือไม่ต้องไปบูลลี่เขาอ่ะ คือให้เขา เป็นเหมือนคนปกติว่าถ้ามีอะไรที่รับฟังกันได้ก็ก็รับฟังแล้วก็เข้าใจในมุมของเขาบ้าง
ผมก็อยากจะฝากซีรีส์นะครับ Junkmail จดหมายที่ไม่ถูกเปิดนะครับผม
มันอาจจะสื่อความหมายว่าปัญหาที่ยังไม่เคยถูกเปิดถูกเก็บกดเอาไว้นะครับ คราวนี้แหละเราจะมาเล่าปัญหาของสังคมไทยจริงๆ
คนที่ดูจะเข้าใจถึงปัญหา จะเข้าใจถึงความรู้สึกของเด็ก จะเข้าใจถึงว่าปัญหาจริงๆแล้วต้นตอของปัญหาคืออะไร วิธีการแก้ต้องทำยังไง เราควรจะช่วยเหลือเบื้องต้นได้ยังไงบ้าง ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยให้ความสำคัญกับเคสของเด็กที่มีปัญหาแต่ละคนเยอะมากๆ
อยากจะขอฝากนะครับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ Junkmail จดหมายที่ไม่ถูกเปิดนะครับ
ทางไทยพีบีเอสด้วยนะคะ
ในสิ่งเล็กๆที่เบาบางข้อความที่ฝากไว้ ในเสียงกระซิบที่เจือจางแผ่วลมกับลม